สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Best Home Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไซต์งานจรัญสนิทวงศ์หกสิบเก้า นะครับ เป็นโปรเจกต์ของการรีโนเวทห้องพักครูนะครับ ให้กลายเป็นคอนโดที่เป็นเพนท์เฮาส์นะครับ ระยะเวลาที่เราทำกันเนี่ยจากคลิปที่แล้วจนถึงวันเนี้ยก็คือใช้เวลา สาม เดือนนะครับ ตามที่ commit กับลูกค้าไว้ ตอนนี้ยังเหลือในงานเก็บงานเล็กๆน้อยๆแล้วแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ ครับสำหรับประตูบานข้างหน้าที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นประตูบานไม้สักจริงนะครับ เหตุผลที่เราใช้บานไม้สักจริงเนี่ยเป็นเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันโดนทั้งแดดแล้วก็โดนความชื้นนะครับ การที่เราใช้ไม้เนื้อแข็งหรือไม้จริงเนี่ยมันทำให้วัสดุเนี่ยมันไม่หดตัวนะครับ จะใช้งานได้ดีในระยะยาวครับ ในส่วนของพวกมือจับเนี่ย ถ้าใครเคยเห็นในซีรีส์เกาหลีบ่อยๆ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นแบบ digital door lock นะครับ ไม่ต้องพกกุญแจ ไม่ต้องพกอะไรนะครับ ใช้รหัสก็ได้ ใช้สแกนนิ้วมือก็ได้ครับผมตอนนี้เราอยู่ในส่วนของห้อง living room นะครับ ตัววัสดุตกแต่งที่เป็นงานผนังเนี่ยจะเป็นงานกุ แล้วก็งานกุโครงไม้นะครับ แล้วก็ทำพวกคิ้วไม้ ลักษณะงานสีเนี่ยจะเป็นงานสีพ่นของเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้จะเป็นงานของการติดตั้งทีวีนะครับ จะมีงานระบบมีอะไรติดตั้งไว้เรียบร้อย เดินมาดูในส่วนของตู้เก็บของกันบ้างนะครับ โอเค ตู้เก็บของเนี่ยก็คือจะดีไซน์ไว้ประมาณนี้ มาดูกันเลย มาดูกันเลย นี่ครับภายในของห้องตู้เก็บของนะครับโอเคครับ ตัววัสดุปิดผิวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวลามิเนตนะครับ แล้วก็ทำสี ในส่วนของมือจับเนี่ยจะเป็นตัวสแตนเลสพ่นสีนะครับ อันนี้อารมณ์สีเหมือน Pink Venom ครับ ใช่ไหม โกโรส ครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องน้ำกันครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบภาพ before after ให้ดูอาจจะจำไม่ได้กันแล้วครับ ตามมาครับ โอเค ไม่รู้ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าครับ ข้างในเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว งานระบบส้วมเนี่ยสมัยก่อนที่ไซต์งานเนี่ยจะเป็นงานที่เป็นส้วมซึมนะครับ อของใหม่เนี่ยเราขุดถังแซกแล้วก็วางใหม่ต่อระบบใหม่แล้วนะครับ เป็นถังแซกอยู่ข้างใต้ตรงนี้เลยครับ โอเค ครับในส่วนที่ผมยืนอยู่เนี่ยด้านหลังผมก็คือจะเป็นแพนที่ของห้องครัวนะครับ เป็นที่สำหรับไว้เตรียมอาหารด้วยแล้วก็ ล้างจานด้วยนะครับ ส่วน built-in ก็จะมีชั้นเก็บของตามนี้เลยครับผม ตัว top หินเนี่ยเป็นตัวหินเทียมนะครับ ยังเหลือในงานของงานติดตั้งพวกระบบนิดๆหน่อยๆก็จะเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ ครับในส่วนของห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอ้ย ไป โอเค เอ่อด้วยไซส์ของห้องนอนที่ค่อนข้างแบบฟิตนิดนึงนะครับ ทางสถาปนิกเองเนี่ยเขาดีไซน์ตัว ตู้เสื้อผ้าเนี่ยให้เป็นแบบ L shape ไว้นะครับสำหรับของคุณผู้หญิงที่มีเสื้อผ้าเยอะนะครับ สำหรับวัสดุที่เราใช้ทำตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็จะเป็น ตัวปิดผิวเนี่ยเป็น งานลามิเนตนะครับ แล้วก็ทำสีส่วนมือจับเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นสแตนเลส เปิดมาก็เห็นไหมครับ ไฟมันจะโดนซ่อนไว้ข้างในตู้เสื้อผ้านะครับ เพื่อสะดวกในการหยิบของเวลาเราปิดปุ๊บตู้ก็จะปิดไฟตาม ประมาณนี้ครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับ ห้องนอน master แล้ว ก็จะเป็นไซส์เหมือนคล้ายๆคอนโดครับน่ารักน่ารักแต่ว่าด้วย ด้วยการดีไซน์เนี่ยเราลดความอึดอัดของห้องด้วยการใช้กระจก temper บานใหญ่ทั้งหมดเลยเพื่อดึงวิวจากข้างนอกนะครับ แต่มันก็จะมาด้วยว่ามันจะมีบางส่วนที่ยังไม่ค่อยส่วนตัวมาก ตรงนี้ก็เลยดีไซน์กันด้วยงานของผ้าม่านที่เป็น blackout นะครับสองชั้นเพื่อปิดป้องกันความเป็นส่วนตัวนะครับ หน้างานเนี่ยก็คือยังเหลือเก็บขยะบางส่วนละก็จะเรียบร้อย ในส่วนของหัวเตียงเนี่ยเราจะมีการทำฝ้า ฝ้าหลุมไว้นะครับเป็นดีไซน์เก๋ๆบากร่องเอาไว้ซ่อนไฟ แอล อี ดี เอาไว้ครับ งานระบบไฟฟ้าของที่เนี่ยเป็น อุปกรณ์ปลั๊กสวิตช์ของ Schneider ทั้งหมดเลยก็จะมีงานตรงพื้นนิดนึง ตรงนี้เป็นงานแบบพวกร้านกาแฟครับที่แบบ นี่ เก๋ๆนะครับเอาไว้ใช้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปและต้องการที่จะปรับปรุงบ้านตัวเองเนี่ยติดต่อมาทาง Best Home ได้เลยนะครับในช่องทางของ Line Official นะครับ at sign best underscore home นะครับ เรามีทีมงานนะครับมีสถาปนิกผู้ออกแบบมีวิศวกรในการคุมงานมีโฟร์แมนนะครับสำหรับ เนรมิตบ้านของคุณให้สวยงามนะครับสำหรับที่ใครแบบมีแต่ไอเดียแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยบ้านเราจะทำได้จริงเหมือนแบบในฝันที่เราคิดไว้หรือเปล่าติดต่อมาทาง Best Home ได้นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะเนรมิตฝันของคุณให้เป็นจริงได้ครับผม